โดยมีวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์งานเขตด้วยนะครับ ซึ่งจะต้องกำหนดให้มีการพัฒนาการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ ผลิตส่งลิงก์ที่เป็นภารกิจของผอ.เขตลงไปในกลุ่ม เป็นงานใหม่เป็นลิงก์ของผอ.เป็นภารกิจของผอ.เขตได้ จะฝากติดตามสองเขต ข้อที่2ครับคำสั่ง มีใครบ้างมีอยู่ในมือไหมพวกเรา
คณะกรรมการอำนวยการสำหรับคณะกรรมการวันนี้ที่เชิญทุกท่านประชุมคือคณะทำงานฝ่ายจัดทำสื่อวิดีทัศน์นะคะสุยะนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันติวันบ้านริมวังหนึ่งนะคะคุณครูไหลค่ะคุณครูโรงเรียนอนุบาลจอมหมวกแก้วค่ะวันนะคะคุณครูดาราทองโรงเรียนบ้านป่าแงะค่ะ
นิดเดียวครับท่านผู้อำนวยการครับ ในส่วนของในการดู VTR ตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับ ก็เลยอยากทราบว่าของสำนักงานเขตของเรามี
ว่ากันไป ดูกันก่อนนะดูภารกิจก่อนเดี๋ยวให้ลองแชท ส่งไฟล์ข้อมูลให้ อันนี้ของนครสวรรค์เขต2พออยากได้ที่มันเป็นแบบ